สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับครูยุ้ยนะคะ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณชั้นป หก นั่นเองนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะเรียนรู้เรื่องอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลย อ่านะคะ วิชาวิทยาการคำนวณชั้นป หก นะคะ สอนโดยครูยุ้ยนะคะ ครูอัจฉริยาทองมานะคะ โรงเรียนเทศบาลหนึ่งวัดละไมค่ะ คราวนี้นะคะ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราก็ได้เรียนรู้ไปถึงเรื่องการวิเคราะห์ในการแก้ปัญหาต่างๆนะคะ คราวนี้ ในวันนี้เนี่ยนะคะ ก็มาพูดถึงตัวอย่างเลยก็แล้วกันนะคะ ว่า สิ่งที่ครูยุ้ยจะให้นักเรียนเรียนรู้ในวันนี้เนี่ยก็คือเป็นการค้นหาเส้นทางนั่นเองนะคะ ตัวอย่างนะคะเป็นการหาเส้นทางพาแมวไปหาปลาเห็นไหมคะ แล้วก็มีเงื่อนไขด้วยนะคะ มีเงื่อนไขดังนี้นะคะ ข้อที่หนึ่งค้นหาเส้นทางที่สั้นที่สุดอ่าแล้วก็ข้อที่สองนะคะ เส้นทางที่ใช้เดินเนี่ยจะต้องไม่ชนกับระเบิด นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะ มีหลายช่องหลายทางที่เราสามารถเดินได้นะคะ แต่ครูยุ้ยนะคะ ในตัวอย่างเนี่ยครูยุ้ยเลือกเส้นทางนี้อ่า ลองนับดูแล้วนะคะครูยุ้ยคิดว่าน่าจะสั้นที่สุด หรือนักเรียนคนไหนนะคะ ที่อยากจะหาเส้นทางที่สั้นที่สุดกว่านี้ก็ลองดูได้นะคะอ่ะครูยุ้ยนับแล้วเนี่ยก็มีประมาณ อ่ะสิบเก้า สิบช่องนั่นเองนะคะ ก่อนจะไปถึงปลาแล้วก็เดินแบบไม่ชนระเบิดด้วยเห็นไหมคะ เมื่อเราค้นหาเส้นทางเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราไปคำนวณนะคะอ่ะคำนวณ อ่าพลังที่ใช้ไปด้วย เดี๋ยวเรามีเงื่อนไขต่อนะคะอ่ะ ในการค้นหาคำนวณการใช้พลังงานเนี่ยเราจะมีเงื่อนไขดังนี้นะคะ การเดินทางผ่านแต่ละช่องจะใช้พลังงาน สามสิบ หน่วยนะคะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาหนึ่งครั้งจะใช้พลังงาน ห้า หน่วย เส้นทางเลือกจะใช้พลังงานจำนวนเท่าใด หมายถึงว่านะคะ เส้นทางที่นักเรียนเลือกเนี่ยจะใช้พลังงานจำนวนเท่าใด นี่ครูยุ้ยยกตัวอย่างวิธีการคำนวณการใช้พลังงานให้ดูนะคะ เมื่อสักครู่เรานับแล้วใช่ไหมคะว่าครูยุ้ยใช้ ลูกศรเนี่ยทั้งหมด สิบ ช่องใช่ไหมคะ ก็คือเราเดินผ่านทั้งหมด สิบ ช่องนะคะ ใช้พลังงานช่องละ สามสิบ หน่วยนะคะ ก็คือคิดเป็น สิบคูณสามสิบ นะคะ เท่ากับ สามร้อย หน่วยนั่นเองใช่ไหมคะ เลี้ยวขวา หนึ่ง ครั้ง อ่า ครูยุ้ยเลี้ยวขวา หนึ่ง ครั้ง ใช้พลังงาน ห้า หน่วย ก็คือ ห้าคูณหนึ่ง เท่ากับ ห้า หน่วยนะคะ ครูยุ้ยเลี้ยวซ้าย หนึ่ง ครั้งนะคะ ใช้พลังงาน ห้า หน่วย ก็คิดเป็น ห้าคูณหนึ่ง นะคะ ก็เท่ากับ ห้า หน่วย เพราะฉะนั้นเนี่ย นำพลังงานทั้งหมดมารวมกันนะคะ ก็คือ สามสิบ บวก ห้า บวก ห้า รวมเป็น สี่สิบ หน่วยนั่นเองนะคะ สรุปก็คือครูยุ้ยใช้พลังงานนะคะ ในการพาแมวไปหาปลาเนี่ยนะคะ ใช้พลังงานทั้งหมด สี่สิบ หน่วยนั่นเอง คราวนี้เดี๋ยวเราไปดูใบงานกันนะคะ ใบงานของวันนี้นะคะ จะเป็นใบงานรายวิชาวิทยาการคำนวณนะคะ ชั้นป หก นะคะ ระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสาม เดือนกรกฎาคมนะคะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเอง ทำแค่ใบเดียวพอนะคะ โอเค ไปต่อนะคะ คราวนี้ มีนะคะ เส้นทางให้นักเรียนเดินนะคะ มีเงื่อนไขด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงนะคะ ก็คือมีคำถามอยู่สองข้อนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ นักเรียนลากเส้นทางการเดินของทีมขุดแร่นะคะ จากจุดเริ่มต้นไปยังปลายทางและตอบคำถามดังนี้อ่า นะคะ ก็คือนะคะ ให้นักเรียน ลาก เส้นนะคะ เส้นทางในการเดินเนี่ย จากจุดเริ่มต้นไปถึงจุดจบนั่นเอง แล้วมีเงื่อนไขดังนี้นะคะ ต้องการเดินทางจากจุดเริ่มเริ่มต้น จากจุดเริ่มต้นนะคะ หรือว่า สตาร์ทเนี่ย ไปขุดแร่ที่จุด W อ่า นะคะ ไปขุดแร่ที่จุด W นะคะ แต่จะต้องไปแวะรับเครื่องมือที่จุด P ก่อน จากนั้นจะต้องเดินไปยังปลายทาง สังเกตไหมคะ นักเรียนต้องเดินที่จุดเริ่มต้น นะคะ แล้วไปยังจุดเครื่องมือก่อน นะคะ แล้วไปถึง จุด W แล้วก็จบใช่ไหมคะ เอาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ Start ไปหาจุด P แล้วก็ไปหา W แล้วก็ไปหาจบ นั่นเอง หรือว่าจุดหมายปลายทาง ภาษาอังกฤษว่า N นั่นเองนะคะ และทีนี้มีเงื่อนไขเพิ่มเติมด้วยนะคะว่า ไม่สามารถเดินทางผ่านพื้นที่ที่เป็นน้ำและภูเขาได้นะคะ เงื่อนไขนะคะ ไม่สามารถเดินทางผ่านพื้นที่ที่เป็นน้ำและภูเขาได้นะคะ นักเรียนลากเส้นการเดินทางจากจุดเริ่มต้นไปยังปลายทางนะคะ อันนี้ห้าคะแนนนะคะ จุดเริ่มต้น ขอโทษค่ะ จุดเริ่มต้นอยู่ตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ คำว่า start เนี่ย อ่า นี่จุดเริ่มต้นนะคะ อ่ะ ตรงนี้จุดจบ อ่ะ นะคะ อ่า จุด W คือตรงนี้ อ่า นะคะ แล้วก็จุดเครื่องมือคือจุด P อยู่ตรงนี้นะคะ อ่ะ เงื่อนไขก็คือเราไม่สามารถเดินผ่านนะคะ เดินผ่านภูเขากับแม่น้ำได้ใช่ไหมคะอ่ะ ไม่สามารถเดินผ่านพื้นที่ที่เป็นน้ำและภูเขาได้ ก็คือที่เป็นภูเขา กับที่เป็นน้ำเนี่ยเราเดินผ่านไม่ได้นะคะเราเดินผ่านไม่ได้เนี่ยเดินผ่านไม่ได้หมดเลย แล้วเราจะไปทางไหน นะคะโอเค เราจะไปทางไหนนะคะอ่าเราจะไปทางไหนนะคะ ก็คือหมายความว่าเราเดินผ่านไปบนภูเขาเนี่ยไม่ได้นะคะเราเดินผ่านไปบนแม่น้ำเนี่ยไม่ได้นะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะไปตอบคำถามข้อต่อไปนะคะ ก็คือข้อที่สองนะคะ การเดินทางนะคะขอโทษด้วยครูยุ้ยพิมพ์ผิดนะคะ อ่ะตรงนี้เป็นดอเด็กนะคะ โอเค การเดินทางผ่านแต่ละช่องอ่านะคะจะใช้พลังงานยี่สิบหน่วยเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาหนึ่งครั้งใช้พลังงานห้าหน่วยนะคะเส้นทางที่นักเรียนเลือกจะใช้พลังงานจำนวนเท่าใดสามารถศึกษาได้จากตัวอย่างได้เลยนะคะศึกษาได้จากตัวอย่างได้เลยนะคะโอเค ก่อนที่จะจากกันไปวันนี้นะคะครูยุ้ยขอครูยุ้ยก็นะคะขอนะคะนักเรียนนะคะช่วย ฝากนะคะกดติดตามช่องครูยุ้ยห้องเรียนออนไลน์นะคะกด subscribe นะคะกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ครูยุ้ยจะมาลงในช่องนี้นะคะวันนี้ครูยุ้ยก็ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ